3 เทคนิคเพิ่มยอดวิวใน TikTok 3 เทคนิคเพิ่มยอดวิวใน TikTok เทคนิคข้อที่ 1 จะต้องหยุดสายตาคนดูให้ได้ภายใน 3 วินาที เรารู้อยู่แล้วนะคะว่าใน TikTok เนี่ยเป็นคลิปวิดีโอสั้น แล้วก็คนที่เข้ามาเล่น TikTok ส่วนมากเนี่ยนะคะ ก็จะชอบความสนุกสนานนะคะ หรือชอบสาระความรู้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำช่องเกี่ยวกับอะไรก็ตามนะคะ เราก็จะต้องหยุดสายตาคนดูให้ได้ภายใน 3 วินาทีค่ะ เทคนิคข้อที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือการทำช่องที่เกี่ยวกับการให้ความรู้ เพราะว่าถ้าเรานะทำช่องที่ให้ความรู้นะคะ แล้วมันคือช่องที่มีประโยชน์แหละ ที่จะทำให้คนที่เขาเนี่ยเข้ามาดูเราเนี่ยได้อะไรบ้างนะคะ จากช่องของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าช่องเราเนี่ยมีทั้งความสนุก มีทั้งความรู้ ก็จะทำให้ยอดวิวของเราเพิ่มขึ้น และก็ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ส่วนเทคนิคข้อที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือการใส่แฮชแท็กที่เป็นกระแส เช่นอะไรนะคะ แฮชแท็กที่เป็นกระแสก็อาจจะเป็นเพลงดังใน TikTok นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแฮชแท็กเช่นแฮชแท็ก TikTok อยู่นี้ อันนี้ก็จะเป็นแฮชแท็กกับของทางที่ TikTok เนี่ยส่งมาให้กับผู้เล่นนะคะ ให้ใส่ TikTok อยู่นี้เนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่า เอ๊ะ ถ้าใส่ TikTok อยู่นี้เนี่ยหมายความว่าอย่างไร การใส่ TikTok อยู่นี้ก็หมายความว่าช่องของคนนี้เป็นช่องที่ให้ประโยชน์และให้ความรู้แก่คนที่เข้ามาเล่น TikTok นะคะ ก็จะทำให้ทางเจ้าหน้าที่ของ TikTok หรือว่าอัลกอริทึมของ TikTok เนี่ยนะคะ ดันข้อมูลคลิปของเรานะคะ ให้ไปสู่ผู้ที่เข้ามาชมมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าช่องของเราหรือคลิปของเราเนี่ยทำมาไว้เพื่ออะไรและเพื่อใครนะคะ เราหาเป้าหมายตรงนี้แหละให้ชัดเจน เมื่อเรารู้เป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนะคะ เราจะได้รู้ว่าคนที่จะเข้ามาดูเราเนี่ยเขาเข้ามาดูเพื่ออะไร หรือเขาได้ประโยชน์อะไรนะคะ จากการที่เขาเข้ามาดูช่องของเรานะ เป็น 3 เทคนิคนะคะที่เอามาฝากกันในวันนี้ ก็ใครเอาไปทำแล้วเป็นยังไง สามารถเพิ่มยอดวิวได้ไหม สามารถมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ก็สามารถที่จะมาแสดงความคิดเห็นภายใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ